สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai จะพามาเดินย่านถนน Ki Lung นะคะเพื่อนๆ ด้านนี้ก็เป็น ตลาด ปลาเค็มนะคะเพื่อนๆ ของแห้งปลาเค็ม กุ้งแห้งมีหมดนะคะเพื่อนๆ พามาเดินหาผลไม้ถูกๆนะคะเพื่อนๆ มีทั้งมะม่วง กล้วย เนี่ย เขาเขียนราคาไว้เลยอ่ะสิบสี่สิบ เหรียญเพื่อนๆ เขาขายเป็นกระจาดนะคะเพื่อนๆเนี่ยกระจาดหนึ่งแปดเหรียญ ยี่สิบเหรียญมีสามกระจาดนะคะเพื่อนๆ นะ ไปออกไหนอะถนน Ki Lung อะ ที่เห็นเนี่ย มีทั้งช่างมีทั้งเป็นกองนะคะเพื่อนๆ นะ รถก็เยอะนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ น้องหมาตัวนี้น่ารักมากเลยเห็นไหมเพื่อนๆ รอบนอก รถวิ่ง ผู้คน สับปะรด สับปะรดที่นี่ หัวละสิบนะคะเพื่อนๆ คนเยอะ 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 เนี่ยผักเป็นกองๆเลยนะคะเพื่อนๆ น่าถั่วต้มมีทั้งถั่ว ไม่ทราบเป็นถั่วอะไรถั่วและก็มี อันนี้ถั่วเม็ดใหญ่ๆ กระจานละสิบเพื่อนๆ มะขามป้อมเพื่อนๆเนี่ยมะขามป้อมมะขามป้อม ถั่วและ อันนี้ถั่วเม็ดโตๆไม่ทราบว่าถั่วอะไรนะเพื่อนๆ อันนี้สองกระจาดสิบห้านะเพื่อนๆ หัวไชเท้าที่นี่งามมากเลยเพื่อนๆบ้านเราหัวเล็กๆนะไม่ทราบว่าเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นหัวเล็กหัวใหญ่นะคะ ที่นี่หัวใหญ่มาก นะพุทราก็ลูกโตๆเพื่อนๆ ของแห้งของ นะกุนเชียงก็มี กุนเชียงที่นี่แฝงเป็นพั่วนะคะหมู หมู นี่ของแห้ง หอยนางรมหอยสารพัดเห็ดลินจือนะเพื่อนๆ วันนี้ก็มี ข้าวมี ของทะเลเยอะนะซอยนี้เพื่อนๆ เนี่ย ของทะเลเยอะ ปลาเค็ม ปลาเค็มที่นี่ยังมีค่าเลยนะ แพงด้วยเหอะเพื่อนๆ เห็ดหอม ขนมปัง เดี๋ยวเดินถ่ายไปก่อนเดี๋ยวซื้อขนมปังเพื่อนๆ เข้าคิวกันเลยนะขนมปัง นี่ขาย ไก่แช่เย็น นะซาลาเปาเพื่อนๆ ขายดีมาก นะร้อนๆ ขายดีมากซาลาเปาร้อนๆเพื่อนๆ อันนี้ขายพวกหมี่ มีแห้งมีสดก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนๆเส้นก๋วยเตี๋ยว เนื้อ เดี๋ยวซื้อเนื้อ ชอบมากเนื้อ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงเฮงรวยรวยทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เย็นแล้ว Yuk Thai ต้องขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ